นักเสี่ยงโชคแห่ส่องขันน้ำมนต์ฤาษีเณรธาตุพุทธคุณ เจอเลขเด็ดลอยเป็นชุด ใกล้วันหวยออกนักเสี่ยงโชคและคอหวยกว่า สี่พัน คน เดินทางมาขอเลขเด็ด กันแน่น อาสมฤาษีเณรธาตุพุทธคุณ พร้อมส่องเลขเด็ดจากในอ่างน้ำมนต์เพื่อนำไปเสี่ยงโชควันที่ สิบหก ธันวานี้ เจอเลขเด็ดลอยติดเป็นชุดชุด เมื่อวันที่ สิบสี่ ธันวาคม หกสาม ใกล้วันหวยออกบรรยากาศภายในอาสมฤาษีเณรธาตุพุทธคุณ ใกล้ศูนย์ศิลปชีพบางไทร หมู่สี่ ตำบลโพแตง อำเภอบางไทร จังหวัดนครศรีอยุธยา ตั้งแต่เช้า กลับมาดึกคึกคักอีกครั้ง มีประชาชนนักเสี่ยงโชคกว่า สี่พัน คน ได้เดินทางมาขอเลขเด็ดกันแน่นอาสม นายกาจพล ไพเราะ หรืออาจารย์ตาลือตกบ้าน เจ้าของรายการคืนปลุกผี อายุ สี่สิบแปด ปี ได้เข้ามาแก้บนน้องกุมารเจ้าสัวเฮง และพ่อปู่ฤาษีพรหมเมธ โดยนำประทัดจำนวน หนึ่งหมื่นแปดพัน นัด น้ำแดงจำนวน แปด แพ็ค ฟักทองจำนวน เก้า ลูก ธูปเทียน มาแก้บน หลังในงวดที่ผ่านมาวันที่ หนึ่ง ธันวาคม หกสาม ตนได้ถูกรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาล เลขท้าย สอง ตัว แปดสี่ และเลขท้าย สาม ตัว แปดสามสี่ เก้าแปดสี่ รับเงินไป แปดหมื่นห้าพัน บาท วันนี้ตนจึงพาเพื่อนๆ พาทีมรายการคืนปลุกผี มาแก้บนและมาเสี่ยงโชคพร้อมส่องตัวเลขเด็ดในอ่างน้ำมนต์ฤาษีธาตุพุทธคุณ เพื่อนำไปเสี่ยงโชคในงวดที่ สิบหก ธันวาคม หกสาม นี้ ฝากบอกแฟนคลับว่างวดนี้เลข สี่ศูนย์เจ็ด ตนชอบมาก โดยตนได้ถูกโชคตัวเลขจากอ่างน้ำมนต์ฤาษีเณรธาตุพุทธคุณในอาสมแห่งนี้มาแล้ว สิบแปด ครั้งติดต่อกัน ส่วนวันนี้ที่สำคัญที่สุดคือตนยังได้มาขอเช่าตะกรุดคู่ชีวิตวาสนาเศรษฐีกับบูชา จากท่านอาจารย์ฤาษีเณรธาตุพุทธคุณ ประธานมูลนิธิพลังพุทธคุณ กลับไปบูชา และเข้าพิธีต่อเส้นวาสนาเปิดถุงเงินในฝ่ามือ เพื่อเสริมโชคลาภและร่ำรวยเงินทอง เพิ่มความเป็นสิริมงคลกับตนเอง กับคนในครอบครัวอีกด้วย อาจารย์ตาลือตกบ้านกล่าว ต่อมานางสุวิชา เสียงพระดีอายุ สามสิบเอ็ด ปี สามีกำลังพานางปิยนาถ ว่องกิตติกุลอายุ สามสิบ ปีภรรยาและเด็กชายปัญญาพัฒน์ ว่องกิตติคุณอายุ เก้า ขวบ ลูกชายอาชีพค้าขาย ชาวจังหวัดนนทบุรีเข้ามาขอโชคลาภจากพ่อปู่ฤาษีพรหมเมธและกุมารเจ้าสัวเฮง นายสุวิชากล่าวว่า เช้าวันนี้ตนได้ชวนภรรยาและลูกชาย เข้ามาขอโชคลาภจากพ่อฤาษีพรหมเมธและกุมารเจ้าสัวเฮง ให้ได้เลขเด็ดกลับไปและยังขอเช่าบูชาตะกรุดคู่ชีวิตวาสนาเศรษฐีและเช่าเหรียญกุมารเจ้าสัวเฮง จากอาจารย์ฤาษีเณรธาตุพุทธคุณเพื่อนำกลับไปบูชาเพราะก่อนหน้านี้ได้ถูกรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลประจำวันที่หนึ่งธันวาคมหกสาม ตนกับภรรยาถูกรางวัลเลขท้าย แปดสี่ รับเงินไป สามหมื่น บาท วันนี้จึงนำประทัด สามพัน นัด น้ำแดง สาม แพ็ค ฟักทองจำนวน สาม กิโล มาแก้บนองค์กุมารเจ้าสัวเฮง และพ่อฤาษีพรหมเมธ ตามที่เคยได้กล่าวไว้โดยงวดนี้ตนกับภรรยาเห็นในอ่างน้ำมนต์ฤาษีเณรธาตุพุทธคุณลอยเด่นคือ สาม แปด และเลขเก้า ตนก็จะนำเลขดังกล่าวกลับไปเสี่ยงโชคต่อไปในงวดนี้ และจะกลับมาแก้บนทันทีอย่างแน่นอน ส่วนบริเวณด้านหน้าศาลบุญช่วย มีนักเสี่ยงโชคหลายพันคนได้เดินทางมาส่องดูเลขในอ่างน้ำมนต์ฤาษีเณรธาตุพุทธคุณ งวดประจำวันที่ สิบหก ธันวาคม หกสาม ซึ่งมีอาจารย์ฤาษีเณรธาตุพุทธคุณได้นำพิธีจดตัวเลขเป็นพิธีกรรมโบราณเสร็จเรียบร้อยแล้ว โดยตัวเลขที่ลอยเหนือผิวน้ำภายในอ่างน้ำมนต์ฤาษีเณรธาตุพุทธคุณจะลอยอยู่เหนือน้ำแยกออก เป็นตัวเลขลอยจับกันตัวเดียว จับกันเป็นคู่และกลุ่ม คือเลข เก้า สามแปด สี่ศูนย์เจ็ด ลอยอยู่บริเวณขอบอ่างน้ำมนต์ ซึ่งตัวเลขจะลอยวนไปเรื่อยๆ ไม่อยู่กับที่ ซึ่งสรุปตัวเลขทั้งหมด มีเลข ศูนย์ สาม สี่ เจ็ด แปด เก้า นักเสี่ยงโชคจึงรีบนำโทรศัพท์ถ่ายภาพเก็บไว้ทันทีเพื่อนำกลับไปเสี่ยงโชคงวดนี้ ขอให้ทุกท่านโชคดี ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งนะคะ กดกระดิ่ง ถูกใจกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ HappyWealthDay ด้วยนะคะ ขอให้มีความสุขสุขภาพแข็งแรงค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะขอขอบคุณข้อมูลข่าวสารจากไทยรัฐออนไลน์